เมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังนะฮะเมื่อวันจันทร์มีข่าวแจ้งตลาดที่น่าสนใจข่าวหนึ่งก็คือตัว All บริษัท All Inspire ฮะตัว ticker ที่เป็น All เนี่ยผิดนัดชำระหนี้ KK รวมทั้งสิ้น 263 ล้านบาทนะฮะซึ่ง KK เนี่ยคงต้องตั้งสำรองแหละเพราะว่าหนี้ก้อนเนี้ยก็พอไม่จ่ายแล้วตั้งสำรองแต่ว่า All Inspire เนี่ยเขามีปัญหามาสักพักหนึ่งแล้ว
ครับ
คือต้นปีก็จ่ายดอกเบี้ยหุ้นกู้ไม่ได้แล้วเคลียร์กันไปจบนะฮะแล้วก็ตอนต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ผิดนัดชำระไป2-3เวอร์ชันของบอนด์ซึ่งอันนี้เราก็อัปเดตให้ฟังแล้วซึ่งผมคิดว่าแบงค์เนี่ยพอเห็นเหตุการณ์เนี้ยจริงๆควรจะตั้งสำรองไประดับหนึ่งแล้วอาจจะยังไม่ตั้ง
อืม
100% แต่ก็คงต้องตั้งไปส่วนหนึ่งแล้วก็ประกอบกับ ธุรกิจอสังหาเนี่ยส่วนใหญ่ที่ดินหรือมูลค่า ไซต์งานเนี่ยฮะจะเป็นหลักประกันของสินเชื่อเพราะฉะนั้นก็แปลว่าหลักประกันเนี่ยอาจจะมีมูลค่าระดับหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นสำรองเวลาเราบอกว่าตั้งสำรอง
ครับ
100% เนี่ยคือต้องเอา263เนี่ยฮะไปหักมูลค่าหลักประกันก่อน
อืม
แล้วก็เหลือเท่าไหร่ค่อยตั้งสำรองเท่านั้นนะฮะแล้วอย่างที่ผมบอกคือเคสเนี่ยมันตั้งมาระดับหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นสำรองที่ต้องตั้งจริงๆจากเคสเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากนะฮะ
ครับ อืม
แต่ว่าแน่นอนข่าวเนี้ยคงกดดันหุ้น KKP ต่อไปนะเพราะช่วงที่ผ่านมาในธนาคารโดนปัญหาทั้งหนี้เสียทั้งไตรมาส 4เป็นเรื่องม
ครับ
ไตรมาส 2เป็นเรื่อง telecom ในพม่าแล้วก็ขาดทุนรถยึดเนี่ยมันก็ค่อนข้างสูงทั้ง4ทั้ง1ทั้งไตรมาส 2นะฮะ
อืมก็คือจะเป็นแบบก้อนๆไม่ค่อยดีเข้ามา
ใช่ใช่อันนี้ก็แอบเรียกว่าโชคร้ายหรือเปล่าคือแบบว่าทุกอย่างมันประดังมาตอนนี้พอดีเลยเงี้ยฮะ